ครับ สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็วันนี้นะครับในรายวิชา ระบบเครือข่ายเบื้องต้นนะครับ เราก็จะออกแบบ network ง่ายๆประมาณนี้นะครับ โดยที่ เป็นการตั้งค่าอุปกรณ์เราเตอร์นะครับของ Mikrotik นะครับ ซึ่งจะออกแบบตาม network นี้นะครับตาม network นี้เลยก็คือเริ่มตั้งแต่พอร์ตที่หนึ่งนะครับ จะเป็นพอร์ต WAN ที่ รับอินเทอร์เน็ตนะครับมาจากองค์กรหรือ ไอ เอส พี นะครับที่เขาจัดสรรมานะครับและทีนี้ก็คือจะเข้าพอร์ตที่หนึ่ง นะครับ ส่วนพอร์ตที่สองนะครับก็จะให้ config เป็น network อีกวงหนึ่งนะครับ โดยให้มี ไอ พี address เป็น หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง นะครับ slash ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ทำ ดี เอช ซี พี server นะครับเพื่อแจก ไอ พี ให้กับลูกค้านะครับ ตั้งแต่ เบอร์ หนึ่งร้อย จนถึง สองร้อย เนาะในพอร์ตที่ สอง ส่วนในพอร์ตที่สามนะครับก็จะเป็นการต่อนะครับเข้ากับ พอร์ตที่ สาม แล้วก็ต่อมาอย่าง access point ซึ่ง access point ตัวนี้ก็ทำการตั้งค่าไว้นะครับ ให้มันสามารถแจกจ่ายอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เป็นกระจายสัญญาณไปได้ โดยในพอร์ตที่ สาม ก็จะให้ ไอ พี เป็น หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดสามจุดหนึ่ง slash ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วทำ ดี เอช ซี พี server แจกตั้งแต่ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดสามจุดห้าสิบ จนถึงเบอร์ หนึ่งร้อย นะครับ ส่วนพอร์ตที่ ห้า นะครับ ก็จะต่อเข้ากับอุปกรณ์โน้ตบุ๊กหรือเครื่องที่เราใช้ในการตั้งค่า config ให้ตัวอุปกรณ์เราเตอร์เราสามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งแต่ละตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ในพอร์ตที่ สอง พอร์ตที่สามนะครับ เอาแค่นี้พอ พอร์ตที่ สี่ ก็เว้นไว้ไม่ต้อง config ก็ได้นะครับ ไม่ต้องตั้งค่า พวกนี้จะออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ผ่านยังพอร์ต WAN นะครับ ให้มีลักษณะนี้ ส่วนพอร์ต WAN ก็จะรับ ดี เอช ซี พี Client นะครับ มาจากหน่วยงานองค์กรต่างๆ หรือตัว ไอ เอส พี เนาะ ขั้นแรกเราก็ทำการเริ่มต้นในการตั้งค่าตามนี้นะครับ เอาตั้งแต่การเข้า Winbox นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อตามไดอะแกรมเมื่อกี้นะครับ ตามไดอะแกรมเมื่อกี้นี้นะครับ พอร์ตที่ ห้า ต่อเข้าโน้ตบุ๊กนะครับ พอร์ตที่ หนึ่ง ผมก็ต่อเข้ากับตัว เน็ตขององค์กรของวิทยาลัยแล้วนะ โอเค มาดูนะครับว่าเราจะเริ่มต้นตั้งค่าไง ขั้นแรกก็ เราก็เข้า Google ดาวน์โหลด Winbox นะครับ ดาวน์โหลด Winbox ยังไงนะครับ ก็เข้า Google นะครับ ดาวน์โหลด Winbox นะครับ ก็เข้าลิงก์ที่มันเจอลิงก์แรกๆนะครับ ก็นี่ครับ Winbox ก็ดาวน์โหลดเป็น หกสิบสี่ บิต หรือ สามสิบสอง บิตก็แล้วแต่นะครับ ดาวน์โหลดปุ๊บ เสร็จแล้วมันก็จะให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วทำการติดตั้งนะครับ ซึ่งก็จะได้ไอคอนอยู่ตรงนี้นะครับ นะจะขอซูมหน้าจอก่อนเนาะ เปิดโปรแกรมซูมหน้าจอก่อน ก็มองไม่เห็น นี่นะครับก็จะเป็น Winbox นะครับ หรือจะกดปุ่ม Windows แล้วก็พิมพ์คำว่า Winbox ก็ได้นะครับ มันก็จะเข้ามา พิมพ์นะครับแล้วก็เข้า Winbox โอเค ยังไงก็ได้นะครับ เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วถ้ามันไม่เจอตัวนี้ให้เราทำการ refresh นะครับ refresh ดูก่อน นะครับ ก็จะเจอตัว Mikrotik ตัวตามรูปนี้ ตามรูปนี้นะครับคือตัวนี้นะครับ มันก็จะเชื่อมต่ออุปกรณ์ตามในรูปนี้ ก็กดทำการ connect เข้าไปนะครับ connect เลือกก่อนนะ มีเราเตอร์ตัวเดียวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ connect โอเค connect เข้าไปครับ เรียบร้อยมันก็จะเข้าสู่หน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่งตอนนี้อุปกรณ์เรา มีการ รีเซ็ตไปหมดแล้วนะครับ รีเซ็ตไปหมดแล้ว ไอ พี ก็จะยังไม่มี ไอ พี นะครับ โอเค step แรกนะครับ ก็อันดับแรกผมจะมาสร้าง bridge ก่อน bridge นะครับ ให้กับพอร์ตที่ หนึ่ง พอร์ตที่ สอง พอร์ตที่ สาม นะครับ ซึ่งพอร์ตที่ หนึ่ง ก็จะเป็น WAN พอร์ตที่ สอง ก็จะเป็น LAN สอง พอร์ตที่ สาม ก็จะเป็น LAN สาม นะครับ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ โอเคครับเริ่มต้นตั้งแต่อันดับแรกก็ทำการ ตั้งค่าก่อนตรงนี้นะครับ bridge นะครับมาผมก็สร้างขึ้นมา bridge นะครับ แรกนะครับก็ใส่เป็น WAN นะครับ กดโอเคไปนะครับ อันที่สองผมก็สร้างเป็น LAN สองนะครับ เนาะอันนี้นะ ไม่ต้องสนใจอะไร อันนี้เป็น config เบื้องต้นนะครับ อันที่สามก็ LAN สาม ทำไมไม่มี LAN หนึ่งอ่ะ เพราะว่าพอร์ตหนึ่งผมใช้เป็น WAN แล้วนะครับ ก็เลยเดี๋ยวงงก็ประมาณนี้แหละครับที่จริงเราตั้งชื่ออะไรก็ได้ ไม่ ไม่ซีเรียสครับตรงนี้โอเค ก็ มี WAN นะครับ ก็จะเป็นขาที่ไปรับอินเทอร์เน็ตมาจากตัวองค์กรของเรา แลนสองกับ แลนสาม ก็จะแจกเน็ตให้ตามรูปที่เรา layout ไปเมื่อกี้นะครับ โอเค step ต่อไปนะครับ เมื่อมี bridge แล้วเราก็มาเลือกว่าแต่ละ bridge เนี่ยจะให้ interface ใดหรือพอร์ตใดเข้าไปอยู่ใน bridge นั้นๆนะครับ ผมก็มาที่แท็บที่เป็นแท็บพอร์ตนะครับ ก็เข้าไป เลือกบวกนะครับ อันดับแรกมันเลือกให้ auto อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ WAN ที่หนึ่งนะครับ WAN นะครับ เสียบกับ นะครับอีเทอร์หนึ่งนะครับ หรือพอร์ตที่หนึ่งนั่นแหละนะครับ ก็ตามรูปที่ที่เปิดให้ดูเมื่อสักครู่เลย นะครับ เมื่อสักครู่เลย นี่ครับ พอร์ตที่หนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ ก็นะครับ กดโอเคไป อันที่สองก็เลือก Ether สอง เลือกเป็น แลน สอง อันที่สามก็เลือก Ether สามเลือก แลน สาม นี่นะครับ ก็กดโอเคไป ปุ๊บครบแล้วมี WAN มี แลน นะครับมี สังเกตนิดนึงว่าถ้าเกิดตัว interface ใดนะครับหรือพอร์ตใดที่มีการเสียบสายไว้แล้วมันจะเป็นตัวหนังสือที่ตั้งตรง ส่วนถ้าอันตัวไหนที่เป็นตัวหนังสือเอียงหมายความว่ายังไม่มีการเสียบพอร์ตนั้นนะครับ โอเคให้เข้าใจตามนี้นะครับ หลังจากทำ bridge ไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะ ทีนี้พอทำ bridge เสร็จนะครับ เราก็ต้องไปตั้งค่าให้พอร์ต WAN นะครับพอร์ตที่หนึ่งให้มันไปรับ ไอ พี จากตัว องค์กรของเราจาก ไอ เอส พี หรือเน็ตที่มันมีอยู่ในวิทยาลัยอะไรเงี้ยครับที่มันมาหรือที่บ้านอะไรเงี้ย หลักการเดียวกันหมดนะครับก็ไปทำการทำให้มันรับ ดี เอช ซี พี Client มาจากตัวเซิร์ฟเวอร์ของวิทยาลัยจากโรงเรียนจากอะไรก็ว่าไปไปเนาะ <coughs> ก็ให้ไปที่ ไอ พี นะครับ ไอ พี โอเคนะครับมาต่อนะครับเมื่อสักครู่นี้มีโทรศัพท์เข้าโอเค ต่อไปเมื่อเราทำ bridge แล้วก็เลือกพอร์ตเข้ามาแล้วนะครับต่อไปก็ไปทำให้พอร์ตที่หนึ่งตาม map นะครับ แบบนี้ ให้พอร์ตที่หนึ่งสามารถออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็มาต่อกันเลย ให้เราไปที่นะครับ ไอ พี address นะครับ เลือก ดี เอช ซี พี client นะครับกดเครื่องหมายบวก นะครับก็ให้เลือก ดี เอช ซี พี client ที่ขา WAN นะครับแล้วกดโอเคนะครับ ต่อสักครู่นะครับ ไอ พี ก็จะถูกแจกมาที่ตัว ขา WAN แล้วคือพอร์ตที่หนึ่งเป็น ไอ พี เบอร์นี้ตาม ดี เอช ซี พี server ของเซิร์ฟเวอร์ของวิทยาลัยที่แจกมานะครับหรือองค์กรที่แจกมาโอเคนะครับ ไม่ได้แล้วนะครับต่อไปเราก็ ไปทำ ไอ พี address ใน ตัว address ตัวนี้นะครับ ไอ พี address นะครับสังเกตว่า ขา WAN จะถูกรับอัตโนมัตินะครับ ถูกรับอัตโนมัติเนาะนะครับตรงนี้ ทีนี้เราก็ไปเพิ่มขาที่สองก็คือ <coughs> ก็คือ แลน สองนะครับ ให้มันเป็น ดี เอช ซี พี นะครับ โอเคนะครับ กดตึ๊บตรงนี้นะครับอ่าโอเค เพื่อที่จะแจก ดี เอช ซี พี ไปยัง ตัวลูกข่ายตามแมปนะครับก็คือขอขอเปิดดูใหม่นะครับให้พวกเราเห็น ก็ขาที่สองนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับขาที่สองเราจะกำหนด ไอ พี ให้เป็นเบอร์นี้แล้วก็แจก ไอ พี ตามนี้ให้กับเครื่องพวกนี้นะครับเครื่อง ตามห้องเรียนคอมพิวเตอร์ต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ ก็ใส่ไปเมื่อกี้ใน map เป็นเบอร์อะไรนะ เบอร์สองป่ะหนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดสองจุดหนึ่ง slash ยี่สิบสี่นะครับ เป็นขาแลนสองนะครับ อันนี้นะ โอเค ต่อไปขาแลนสามนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งเก้าสอง จุดหนึ่งหกแปดจุด สามจุดหนึ่ง slash ยี่สิบสี่นะครับ เป็น ไอ พี class สี่นะครับ โอเค โอเค ครบแล้วนะครับ เพราะเราจะใช้แค่พอร์ตสองพอร์ตสามเนาะ นะครับ เป็นแลนสองกับแลนสามนะครับ โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมี ไอ พี address ตามนี้ ต่อไปก็ต้องไปทำให้ตัว ไอ พี address มันแจกนะครับ มันแจกให้กับตัว อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นะครับ ตัวนี้ แต่มันก็ยังออกเน็ตไม่ได้นะครับ ตัวพวกนี้ ก็จะต้องวิ่งออกตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค อ่ะผมทำ ดี เอช ซี พี server เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไป ปรับตัว เน็ต นะครับ ก็ไปที่ ไอ พี ดี เอช ซี พี server นะครับ ก็กดนี่ครับ ดี เอช ซี พี นะครับ setup เลือก สอง นะครับ แลนสอง นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ next ไปเรื่อยๆนะครับ next next แล้วก็ next ตัวนี้เราให้แจกที่เท่าไหร่นะ เมื่อกี้นี่ ตาม map นะครับ ตาม map ก็คือ แจกตั้งแต่เบอร์ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย โอเค ถึงไหนแล้วล่ะ ใหม่นะ เพราะเมื่อกี้เนี่ยเราค้างไปช่วงหนึ่ง โอเค ปึ๊บ แลนสอง next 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 นี่ครับ เราให้แจกตั้งแต่ หนึ่งร้อย หนึ่งศูนย์ศูนย์ ถึง สองร้อย นะครับ สองศูนย์ศูนย์ กด next ไป next ไป next ไป โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับแลนสอง ทีนี้แลนสามก็ทำเหมือนกัน แลนสามก็เลือกแลนสามครับ มาปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ ตัวนี้ผมให้แจก ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ อืม โอเค next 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 นะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค ครบแล้วนะครับ ดี เอช ซี พี มันจะแจก ไอ พี แล้วครับตอนนี้ แต่ตัว ไอ พี address แจกไปแล้ว แต่ก็เช่น ไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ต่อไปเราก็จะทำการทำให้ตัว ขา แวน ออกเน็ตได้แล้วก็แจกเน็ตมาให้ยังตัวขาแลนต่างๆนะครับ ก็ให้ไปที่ นะครับ Firewall นะครับ Firewall ปึ๊บ เลือกไปที่ เน็ต นะครับ แล้วก็บวกนะครับ General ตัวนี้ เลือกตรง out interface นะครับ out interface ตรงนี้นะครับ out interface อ่าให้ไปยังขา WAN นะครับ ออกไปยังขา WAN นี่ครับ Action เป็น Masquerade นะครับ Action เป็น Masquerade กดโอเคไปนะครับ อ่าอ่าพอดีเลยกูจะได้เอามาต่ออินเทอร์เน็ตตอนนี้เล่นเน็ตไปแล้วใช่ปะ โอเคโอเคนะกำลังอัดวิดีโอให้อยู่
สวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคเมื่อทำ เน็ต เสร็จนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปต่อนะครับ ทำ ดี เอส ดี เอ็น เอส ครับ ดี เอ็น เอส ก็ไปที่ ไอ พี ดี เอ็น เอส นะครับ กด allow กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้นะครับ อินเทอร์เน็ตสามารถใช้งานได้แล้วผมจะลองนะ ตอนนี้ผมต่อ Wi-Fi อยู่นะครับ ทีนี้ผมจะเอาไปต่อยังพอร์ตตาม network ที่ ตรงนี้นี่นะครับนี่นะฮะตัวนี้ว่า มันใช้งานมันต้องแจก ไอ พี เบอร์หนึ่งร้อยไหมผมเบอร์สองร้อยให้ผมเพราะว่าตัว Mikrotik เนี่ยจะออกตั้งแต่แจกเบอร์สุดท้ายก่อนเนาะไปต่อที่พอร์ตที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูโอเค ย้ายจากพอร์ตที่ห้าไปต่อพอร์ตที่สองนะครับ นี่ เดี๋ยวผมดี ตัวนี้ออกก่อนนะครับพอต่อกับ Wi-Fi ของห้องพักกูอยู่โอเคปิดก่อน ตัวนี้ก็จะตัดนะครับ ตัวเป็นบล็อกนะครับ นะครับ มาแล้วเห็นไหมครับ ผมก็ลอง Windows R นะครับ พิมพ์ ซี เอ็ม ดี นะครับ เพื่อที่จะเข้า ซี เอ็ม ดี นะครับ นี่เอากดโอเคไป ก็จะเข้าตัวนี้ นะครับ เข้ามานะครับ ไอ พี config กด enter นะครับ สังเกตนะครับว่า ไอ พี address ที่เป็นเวอร์ชันสี่ นะครับ ก็จะแจกเบอร์ สองร้อย มาแล้ว ทีนี้ออกเน็ตได้ไหม นะครับ ก็ต้องลอง ping ไปที่ ดี เอ็น เอส ของ Google นะครับ แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด ขีดที่ดู อ่า นี่ครับ ออกเน็ตได้นะครับ ออกเน็ตได้ ทีนี้ออกได้จริงหรือเปล่า เราไปลองเข้า Google ดูนะครับ Google Test Speed Net ปึ๊บ ทดสอบ โอเคผมเริ่ม test speed ปึ๊บนะครับ อ้าวโอ้โหเน็ตเจ็ดร้อยเมกแปดร้อยเมกนะครับ ก็สามารถที่จะออกอินเทอร์เน็ตได้ ทีนี้ผมจะลองเอาตัว access point นะครับที่ที่เอามาเมื่อกี้นะครับ รหัสอะไรเนาะทีนี้ เอ่อเดี๋ยว reset แล้วก็เสียบใหม่นะ ว่าตัว access point จะเป็นอะไร ซึ่งตัวนี้จะต้องได้เบอร์สามจุด อ๋อหนึ่งร้อยนะครับตัวนี้ เฮ้ตอนนี้ดาวน์โหลดที่เท่าไหร่ นี่ครับ ดาวน์โหลดเจ็ดร้อยอัพโหลดแปดร้อยนะครับ โอ้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ต่อตัว access point นะครับเดี๋ยวขอ stop การบันทึกไว้แป๊บหนึ่ง เมื่อ test speed เสร็จนะครับทีนี้ผมต่อตัว access point เข้าไปนะครับแทน แล้วต่อเข้าไปนะครับแต่ต่อตรงนะครับเข้ากับเครื่องโน้ตบุ๊กแล้วก็ทำการ config ก่อนตั้งค่าตัวนี้จะเป็น ที พี Link นะครับ ที พี Link ตัว ที พี Link ที แอล ดับเบิลยู เอ แปดศูนย์หนึ่ง เอ็น นะครับก็การ config มันจะเข้าตัว ยู อาร์ แอล นี้นะครับ เอช ที ที พี นะครับ colon slash slash นะครับ ตรงนี้ เฉพาะยี่ห้อนี้นะครับรุ่นนี้เลยครับ ตัวนี้กด enter เข้าไป มันจะให้ตั้ง password ใหม่มันบอกว่า อะไรเนี่ย มีตัวหนังสือตั้งแต่หกถึงสามนะครับ ถึงหกถึงสาม สองตัวผมก็ลองเอาง่ายๆ admin หนึ่ง สอง สาม สี่ ลองเปิดดูครับเห็นไหมภาษาไทย admin หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ confirm ก็ต้องเหมือนกัน admin หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะ start อันนี้ตัวตัว access point นะครับ เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมมาตั้งค่าที่ในส่วนของ network ตัวนี้เราจะรับ ดี เอช ซี พี มาจากตัวพอร์ตที่ อันนี้เลยนะครับพอร์ตที่ที่ที่ ที่เท่าไหร่ในนี้พอร์ตที่สามนี่ครับพอร์ตที่สามนะครับ ดี เอช ซี พี จะแจกมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะแจกเป็นเบอร์หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่ง เก้า สอง หก แปด จุด สาม เจ็ดร้อยตัว access point ตัวนี้จะได้เบอร์หนึ่งร้อยแล้วก็แจกให้ลูกค้าอีกตัวต่อไปเป็นหนึ่ง เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับ ตัวนี้ นี่ นี่มันมาแล้ว ไม่ต้องไปสนใจมันไปที่ wireless ครับ wireless ตัวนี้ผมจะตั้งเป็น ตัวชื่อว่า add Wi-Fi นะครับ add Wi-Fi ขีด ไอ ที ศูนย์หนึ่ง save นะครับตัว เอส เอส ไอ ดี นะครับชื่อเวลาที่เราเชื่อมต่อ มันจะเจอเป็นตัวนี้ โอเคทีนี้ security นะครับ หรือรหัสผ่าน ก็เอาตัวมันจะมีแบบปิดไปเลยเปิดแล้วก็เปิดตัวแบบนี้นะครับผมเอาตัวนี้แล้วกัน เอา password ง่ายๆเอา แอดมินเหมือนกันแหละแอดมินหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ เสร็จแล้วก็ save ไปครับ อืม save ไป save ค่ายัง รอก่อนนะครับ มันบอกว่า ตัวมันน้อยเกินไปเหรอตัว password นะครับเอาใหม่นะ ดับเบิลยู พี เอ มาตรฐานความไม่ลองดูครับ แล้วก็ save หมุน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 นะครับตัวนี้หมุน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  เรียบร้อยแล้วนะครับ เราดูตัวนี้มี wireless ขึ้นมายังผมเปิดตัวนี้นะครับ wireless มี ไอ ที นี่ครับมีมาแล้วแล้วมี password ด้วย password อะไรเมื่อกี้นะ password admin หนึ่งถึงเก้าโอเค ทีนี้ผมก็จะลองของตัวนี้ ไปเชื่อมต่อกับพอร์ตที่สามนะครับตัว access point อ่าเราดูว่ามีเน็ตมาไหม มีเน็ตมาไหมยังอ่าลองดูนะครับตัวนี้ครับ connect มันก็จะขึ้นมาถามก็ admin หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าหรือเปล่า ใช่ ต่อไป ทีนี้ตัวนี้ก็ต้องออกเน็ตได้นะครับตัว access point ก็จะแจก ตัว ไอ พี มาให้กับอุปกรณ์นะครับตัวนี้ ผมก็ลองดูครับว่ามันได้อะไร ผมก็ ไอ พี config นะครับนะครับก็จะมาแล้วเห็นไหมครับ อ่าไม่ใช่อันนี้ วี หก ต้องไปดู วี สี่ นะครับ ไอ พี วี สี่ ไหนเอ่ย อ๋อนี่แหละ วี สี่ เมื่อกี้มองเห็น วี หก ยังไงนี่ไงมองเห็นตัวนี้ตาลาย อ่ะ ไอ พี ก็เวอร์ชันสี่นะครับตัวนี้นี่เราได้นี่ โอเค ผมลอง ping ไปดูที่ ดี เอ็น เอส ของ Google นะครับ แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด ขีด ที นะครับออกเน็ตได้นะครับทีนี้ ออกเน็ตได้เสร็จทีนี้ผมลอง test speed นะครับผมว่ามันน่าจะน้อยกว่าตัวเมื่อกี้เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สายแลน นะครับเราต่อผ่าน access point ตัวนี้ผมว่ามันน่าจะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมกหรือเปล่า ผมมา test speed อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วตัวนี้ต่อสังเกตว่าผ่าน wireless นะครับปึ๊บอ่า test speed แต่ถ้าผ่านสายเมื่อกี้มันได้ เจ็ดแปดร้อย เมกนะครับอันนี้ไม่น่าจะเกินนะไม่เกินร้อยเมกนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ตามตัว network นี้นะครับ พอร์ตนี้แจก ไอ พี เป็นเบอร์ สองจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ พอร์ตนี้แจกมาหาอุปกรณ์ตัวนี้เป็นเบอร์ สองจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับการติดตั้ง config ตัว Mikrotik นะครับที่เป็น เราเตอร์แล้วก็ใช้งานในองค์กรก็จะมีประมาณนี้นะครับตาม network นี้เลยนะครับ เน็ตก็สามารถใช้ได้ปกติอ่าลองดูเข้า YouTube ได้ปะ ต้องได้สิถ้าเข้าขนาดนี้แล้วนะครับก็ เพลงอะไร อืม หรือจะดูแมนยูเมื่อคืนนี้ โหสัตว์รัสเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนามเลยใช่ครับลิเวอร์พูลกับแมนยูโดนไปสามเม็ดสบายใจ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้น่าจะเข้าได้แหละนะครับเนี่ย โอ้ตอกย้ำกูเหลือเกิน อืม ฮาแลนด์ กดไปกี่ลูกไม่รู้ไม่ได้ดูนะครับ ก็เนี่ยครับ ดูได้เห็นไหมครับ